สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลามีรถโคตรสวยนะคันนี้มานำเสนอ จอดอยู่ตรงนี้นะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Isuzu D-max Hi-lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นโฉม Gold Series นะครับ ปี สองพันแปด น็อตไม่ตีงในคันนี้น็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับราคาเบาๆ แสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทเท่านั้นนะมามาดูมาชมเลยนี่นะครับ งามอีหลีเด้คันนี้นะครับงามคักงามแน่งามโพดงามโพเลย ได้ความเดิมด้วยนะครับ ใครชอบรถเดิมหาความเดิมอยู่มาเลยนะครับ คันนี้นะย้ำกันอีกที Isuzu D-max Hi-lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นโฉม Gold Series ปี สองพันแปด ราคาเบาๆ แสนกว่าบาท แสนกว่าบาทได้รถเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับ คันนี้ยกสูงโรงงานนี่ดูเลยนะครับ ดูสภาพนะ ดูภาพรวมนะครับ สวยมาก ได้รถสีดำนะครับ สีดำยกสูงโรงงาน เครื่องช่วงล่างดี หน้าหลังเดิม นี่ที่สำคัญนะครับ มีล้อแม็กด้วยเนี่ย ได้ล้อแม็กนะครับ ใครนะกำลังมองหานะครับ รถกระบะยกสูงราคาแสนกว่าบาทนะ แสนกว่าบาทนี่ได้ความเดิมด้วยนะครับ ที่สำคัญเออใครชอบนะความเดิมของรถเนี่ยมาเลยคันนี้รับประกันการันตีนะครับมาจะพาดูพาชมทีละส่วนนะครับ ส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้านี่ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลย กระจังหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิม ตัวนี้นะครับ ไฟหน้านะไฟหน้านะครับ จะเรียกว่าโฉมไฟข้าวหลามตัดนะเนี่ยไฟโฉมไฟข้าวหลามตัดนะครับ ปี สองพันแปด เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ ราคาแสนกว่าบาทนะครับอ่ะตามมาทางนี้ครับเนี่ยเนี่ยสภาพนี้นะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะนี่ไหมป๊าดจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ D-Max Hi-lander นะครับมามาดูนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยนะนี่เป็นตัว Hi-lander ยกสูงโรงงานนะครับอ่ะต่อไปมาดูสภาพภายในนะครับนี่มาดูกันเลยนะสวยมากจริงโคตรสวยคันนี้บอกเลยโคตรสวยได้ความเดิมนะครับอ่ะไปดูภายในนะครับนี่ให้ดูให้ชมกันแบบนี้นะครับ นี่เป็นสภาพภายในนะนี่ดูเลยนะครับ เบาะนะเบาะผ้าของเดิมนะครับ เบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานตึงเป๊ะเลยสะอาดสวยงามมากนะครับ ดูอ่ะซูมตรงนี้หน่อยผู้ช่วยเนี่ยดูแก้มนะ แก้มเบาะเนี่ยนะครับ ตึงเป๊ะเลยไม่มีรอยขาดนะอ่ะโฟกัสหน่อยแตะโฟกัสหน่อยนะครับเนี่ยดูนะ แก้มด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยขาดรอยยุบเลยนะเนี่ยคงสภาพเดิมสวยจริงๆอ่ะดูเลขไมล์นะครับ ตัวนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้นะไมล์แท้แสนสี่นะไมล์แท้แสนสี่นะครับ D-Max ปี สองพันแปด นะคอนโซลเดิมแอร์หนาวเพลงเพราะนะครับอ่ะซูมพวงมาลัยนิดนึงนะครับเนี่ยพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Gold Series นะ Gold Series พวงมาลัยจะมีเป็นสีทองแบบนี้นะครับ สวยมากอ่ะดูเบาะแคปด้วยนะครับอ่าผู้ช่วยเราแพนเข้าไปข้างในนะครับ นั่นเบาะแคปนะครับ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำสะอาดสวยงามเลยนะ คันนี้ผมบอกเลยใครได้ไปโคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มจริงๆนะอ่ามาดูต่อไปนี่แผงประตูนะครับ นี่แผงประตูนะครับแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะอ่ะเดี๋ยวนะครับผู้ช่วยเข้าไปข้างในนะต่อไปนะครับส่วนสำคัญอ่ะถอยออกมาถอยออกมาครับอ่ะดูขอบประตูนะนี่นะครับขอบประตูเนี่ยส่วนนี้สำคัญนะครับต้องดูนะเม็ดอาร์คเนี่ยดูเลยนะเม็ดอาร์คขอบประตูนะครับของเดิมโรงงานนะรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยนี่แม่ป้าเดิมอีหลีครับคันนี้เดิมข้างเดิมเนี่ยเดิมโพดเดิมโพเลยล่ะ <laughs> เออเนี่ยให้ดูให้ชมกันอย่างนี้นะครับใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่มาเลยนะครับได้ตัวยกสูงนะครับยกสูงโรงงานนะน็อตไม่ติงนะการันตีเลยคันนี้นะครับน็อตไม่ติงสวยสุดๆได้สีดำด้วยนะต่อไปนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับ คันนี้หน้าหลังเดิมเครื่องโคตรดีบอกเลยคันนี้เครื่องโคตรดีนะครับดูสภาพห้องเครื่องนะ ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้เป็นได้รุ่นเครื่องฝาทองนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นรุ่นอ่าเป็นเครื่อง ไอเทค นะครับเครื่อง ไอเทค นะตัวนี้สวยสุดๆนะครับอ่ะมาต่อไปเดี๋ยวนะดูสภาพห้องเครื่องนะครับมาเริ่มจากตรงนี้เลยนี่นะครับคานหน้านะครับ ดูสภาพคานหน้านะเนี่ยคานหน้านะครับเพจเนี่ยเพจเดิมแท้โรงงานไม่มีแกะไม่มีถอดนะสังเกตนะครับเพจ Isuzu จะมีสีชมพูแต้มหัวหมุดนะนี่แบบนี้ของเดิมนะนี่รูปดูด้านล่างนะครับปลายน็อตจะเรียบเนียนมือนะอ่ะไล่ตามไปทางนี้นะครับเนี่ยคานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมดูดูสติกเกอร์นะของเดิมโรงงานยังอยู่นะเนี่ยเห็นไหมอ๋อเดิมอีหลีครับเดิมคักเดิมเนี่ยนี่สติกเกอร์แต่ละชิ้นเนี่ยอยู่ของเดิมคานหน้าเดิมนะครับยกห่างนิดนึงครับใกล้ไปโอเคอ่ะนี่นะครับเนี่ยคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าดูฝั่งขวานะฝั่งขวาเนี่ยรูต่างๆนะครับรูปดูเรียบเนียนมือนะดูเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับนี่แม่ป๊อดเนี่ยอ่ะแก้มขวานะแก้มขวาดูเลยน็อตนะครับ น็อตแต่ละตัวนะนี่ไม่ขยับเลยน็อตแต่ละตัวนะครับไม่ขยับไม่ติงอ่ะดูน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงฝั่งขวาดูนะเนี่ย น็อตเดิมครับยูอิงติ้งเนี่ยน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดนะครับเนี่ยได้ความเดิมจริงๆคันนี้เม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่ครบเลยพูดนะโอ้เดิมครับเดิมเนี่ยอีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> นี่ไหมฝากระโปรงเดิมขอบตะเข็บของเดิมนะครับนี่ดูเลยดูเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดของเดิมสติ๊กเกอร์ของเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมคมกิ๊บเลยนะนี่ไหมป๊าดโถสะอ่อนนี่เละนะครับนี่อ่ะเนี่ยไล่ตามขอบเลยนะขอบตะเข็บนะครับฝากระโปรงเดิมเนี่ยดูนะ เนี่ยได้สภาพนี้นะครับใช้อีกยาวๆเลยโคตรคุ้มนะมาดูน็อตนะครับ น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะครับนี่ไหมนี่น็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงคิงนะครับเนี่ยฝากระโปรงฝั่งซ้ายน็อตไม่ตีงคิงดูแก้มนะแก้มซ้ายเนี่ยแก้มซ้ายเดิมน็อตแต่ละตัวนี่สติ๊กเกอร์ของเดิมอยู่ครบเลยนะครับนี่ปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมนะดูแก้มเนี่ยแก้มซ้ายนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราติดเครื่องนะ ติดเครื่องให้ฟังเสียงนะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะเออดูรถกับเรานะครับต้องดูรายละเอียดแบบนี้เออดูทุกส่วนทุกซอกทุกมุมนะครับ อ่า พวกน่ะปะโทปุ้ยนี่ไหม เครื่องยนต์นะครับโคตรแน่นเลยเสียงแน่นๆนะครับนี่ อ้าวมาฟังนะครับนี่ นี่เป็นเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องแน่นๆไม่มีสั่นไม่มีโยกไม่มีเคกย้ำกันอีกครั้งนะเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็นเครื่อง ไอ เทค นะเป็นเครื่อง ไอ เทค ดี ดี ไอ นะครับอ่ามาดูฝั่งนี้ นะครับเนี่ย ดูเลยซูมเข้าไปนะครับเนี่ยนี่ไหม เครื่องนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันนะครับอ่าวิธีตรวจสอบนะนี่มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยแส้นะ แส้นะครับดึงขึ้นมาแส้วัดแรงดันวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับนี่ดึงขึ้นมาไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นเครื่องดีรับประกันเลยคันนี้นะ เครื่องดีช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะอ๋อโถงามอีหลีคันนี้นะครับอ่ามานะครับ เนี่ยราคาแสนกว่าบาทนะครับ D-Max Hi-lander นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันแปด นะครับอ่ะจุดต่อไปนะครับที่ต้องดูมาดูเลยเนี่ยรถกระบะนะครับ รถกระบะเนี่ยจุดนี้ต้องดูนะเม็ดอาร์คขอบกระบะนะครับส่องเข้าไปนะนี่ส่องเข้าไปเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับไล่เลยไล่ลงไปนะครับนั่นโฟกัสด้วยครับเออให้ชัดเจนนะนี่นะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมอยู่ครบเลยนะครับสบายใจได้กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะดูแชสซีต่อไปนี่มาดูแชสซีนะครับคุณไหม เมื่อเอานั่นนะครับ เนี่ยแชสซีเดิมสวยนะครับดำคือมือพูดนะแชสซีไหมป๊าดไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีแป้วไม่มีแมงนะแชสซีนะเอออ่ะมุดดูใต้ท้องนะครับ ดูสภาพใต้ท้องเลยนี่เรามุดดูกันอย่างนี้นะครับรถของเรานะพ่วนนะเบิ้งเอาเห็นไหม แชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับพูดนะ ไม่มีน้ำท่วมนะครับรับประกันการันตีเลยนี่ อ่าช่วงล่างดีนะครับแชสซีเดิมสวยนะอ่ะมาต่อไปนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดส่วนต่อไปเลยเนี่ยสีสันรอบคันสวยนะครับตัวนี้เป็นตัว Hi-Lander นะครับโฉม Gold Series ปี สองพันแปด นะมาดูส่วนท้ายนะครับเนี่ย อ่าส่วนท้ายนะครับฝาท้ายฝาท้ายเดิมนะครับเป็นตัวยกสูงนะครับตัวยกสูงโรงงานโฉม Gold Series นะกันชนท้ายเรามีให้นะอ่ะนี่ต่อไปนะครับมาดูกระบะนะแม็กไลเนอร์ดูเลยนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับของโรงงานเลยนะจากโรงงานอีซูซูเลยติดมาจากรถติดมากับรถเลยนะครับแต่ตั้งแต่เกิดเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ามาดูกระบะฝั่งขวานะครับเนี่ย กระบะฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คหมุดดุมตะเข็บรอยเย็บของเดิมน็อตแต่ละตัวไม่ตีงเลยนะน็อตไม่ตีงคีงครับไม่ขยับสักตัวดูนะอ่ะต่อไปฝั่งซ้ายนะครับกระบะเนี่ย กระบะฝั่งซ้ายนะครับหมุดดุมเม็ดอาร์คของเดิมเนี่ยของเดิมโรงงานนะดูนะตะเข็บรอยเย็บของเดิมน็อตแต่ละตัวไม่ขยับนะครับคุณไหมป๊าดเดิมมีเลียคันเนี่ยเอออ่ะมาดูพื้นลอนกระบะนะครับส่องเข้าไปนั่นนะครับคุณร่องอุดรูดอุดรูดอุดรูดคุณไหมไม่มีซอดไม่มีทะลุนะพื้นลอนกระบะนะครับเดิมสวยมากอ่ะดูใต้ท้องด้วยนะครับ มุดดูใต้ท้องนะครับ นี่พวกน่ะ สภาพใต้ท้องเนี่ยยางอะไหล่นะครับแผ่นยางอะไหล่หน่อยครับนี่ยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับยางอะไหล่มีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะ อ่ามาดูฝั่งซ้ายนะครับต่อไปนี่นะ สวยมากสวยมากคันนี้นะครับ D-Max Hi-lander Gold Series เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันแปด ราคาแสนกว่าบาทนะเนี่ยสภาพนี้นะแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับมา อีกหนึ่งจุดนะครับนี่กระบะกระบะมีสองฝั่งนะต้องดูสองฝั่งเลยขวาซ้ายนะครับเนี่ยฝั่งซ้ายเดิมนะเม็ดอาร์คนะครับดูนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบเลยนี่ไหมสบายใจหายห่วงได้นะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนมาต่อไปภายในนะครับ ภายในฝั่งซ้ายนี่ดูเลยนะ ภายในดูแผงประตูนะครับเนี่ยอ่า แผงประตูนี่แผงประตูเดิมนะครับแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลนะครับแผงคอนโซลเดิมแอร์เย็นหนาวเพลงเพราะเบาะเนี่ยเบาะเดิมสวยมากจริงๆนะตึงเป๊ะเลยเบาะผ้าสีดำนะครับของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามตึงเป๊ะนะไม่มียุบไม่มีขาดเลยนี่เบาะแคปนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะเบาะหนังสีดำสะอาดสวยงามมากนะครับงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่แขวโอ้ยสะหวัน <laughs> อ่ะต่อไปนี่นะครับอีกหนึ่งส่วนนี่ขอบประตูนะประตูมีกี่บานแกะดูนะแกะขอบยางดูนะครับนี่เม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบเลยนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะของโรงงานนะเนี่ยของเดิมโรงงานเลยนะครับคุณอ่ะนี่ไหมป๊อดเดิมคักเดิมเนี่ยอีพ่ออีแม่แขวนะครับแสนกว่าบาทนะใครหาอยู่รีบมานะครับรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะเออได้ตัวยกสูงเลยนะคันนี้นะครับยกสูงโรงงาน ราคาราคานี้กับสภาพนี้ผมบอกเลยหายากนะหายากมากนะอ่ะต่อไปมุดดู มุดดูใต้ท้องนะครับนี่ มุดลงไปนี่นะครับเราทุ่มเทมาก <laughs> นี่เราเป็นสภาพใต้ท้องนะครับช่วงล่างแชสซีนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับนี่ใต้ท้องอ่า ต่อไป ส่วนต่อไปมาดูป้ายภาษีหน่อยอ่ะนี่นะครับ ภาษีดูนะนี่ สิงหาหกแปดเลยนะครับสิงหาหกแปดนะภาษีปีหน้าเลยนะครับหลังคานะครับ หลังคาเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อแน่นอนไม่มีผุนะครับตะเข็บรอยซีลของเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านะครับอ่าตัวนี้เป็นรุ่นไฟออกหูด้วยนะไฟออกหูกระจกพับไฟฟ้านะครับนี่ สวยสุดๆคันนี้บอกเลยได้ความเดิมนะน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะครับ D-Max Hi-lander Gold Series เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันแปด ราคาแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเท่านั้นนะเอออ่ะมานะครับ นี่ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะครับที่เราพาดูพาชมกันสำหรับคันนี้นะจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Isuzu D-Max Hi-lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว Gold Series ปี สอง พันแปด ราคาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะ สำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ